อ่อนนี่อยู่บ่ อยู่บ่ โอ้ ช่อผกาคนสกลนครชาแนลค่ะมาบ้านเพิ่นเนาะค่ะ มาเยี่ยมหมู่เยี่ยมพวกแม่อยู่ไหม แม่ไปไหน
มาแต่ตอนไหนเดี๋ยวนะ
โอ้ยมาฮอดตั้งแต่พุ่นนะ ตั้งแต่เที่ยงพุ่นนะ
เอา เธอก็บ่โทรหาฉัน
โทรหาแล้วบ่รับสายดิสัน
เครื่องใดคะ
จากเครื่องใดยังมีจะเครื่องสัน
อันนี้เครื่อง
บ่
มีปัญหา
โอเค
เพราะว่าเครื่องนั้นสงสัยหรือไม่ได้โทรเขาเครื่องนั้นไง
ย่านแม่นสัน
อยากเข้าไปเลย
ค่ะ อันช่อผกาคนสกลนครชาแนลจ้า
จ้า
จ้า มาเยี่ยมบ้านหมู่มาบ้านพ่อเนาะค่ะบ้านหมู่กับบ้านพ่ออยู่หมู่บ้านเดียวกันจ้ะพี่น้องจ้า ก็เลยมาหาก็เลยแวะมาหาเพิ่นค่ะ
เต้าเด้าดาบ
<laughs> เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้ง ญาติเป็นทั้งพี่น้องค่ะ อันนี้ ช่อผกาคนสกลนครชาแนลค่ะเมื่อนี้มาเยี่ยมบ้านพ่อนะคะก็เลยแวะมาหาเพื่อนค่ะเป็นทั้งเพื่อนค่ะเป็นทั้งพี่น้องค่ะพี่น้องกันนามสกุลเดียวกันจ้ะ
มากินน้ำซากาแฟ
มากินน้ำอันเก๊กฮวยค่ะ
น้ำเก๊กฮวย
เบิดสองลังละเก๊กฮวย